สำหรับต่อนนี้ไปโปรดรับฟังพระวินัย สำหรับพระวินัยนี้ ก็จะขอกล่าวต่อ ในเรื่องของอเจลกวรรค ที่ยังค้างอยู่ สำหรับอเจลกวรรคนี้สิกขาบทที่หก ความจริงน่าจะซ่อนกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ สิกขาบทที่หกภิกษุรับนิมนต์ด้วยโภชนะห้าแล้วไปค้างในที่อื่น จากที่นิมนต์นั้น ในเวลาก่อนที่ฉันก็ดีหรือฉันมาแล้วก็ดี ต้องลาภิกษุที่อยู่ในวัดนั้นก่อนจึงจะไปได้ ถ้าไม่ลาก่อนเที่ยวไปต้องอาบัติปาจิตตีย์ ท่านว่าอย่างนั้นนะ ก็จำของท่านไว้ให้ดี เว้นไว้แต่สมัยคือการจีวรและเวลาทำจีวรอันนี้ก็รู้สึกชัดๆไอ้การจีวรเวลานี้ก็ได้แก่การรับกฐินและการไม่ได้รับกฐิน ไม่ความจริงเวลานี้การจีวรเวลาทำจีวรของเราก็ไม่มีแล้วนะ เอาเป็นอันว่ารักษาพระวินัยสิกขาบทนี้ให้ชัดดีกว่า ว่ารับภิกษุรับนิมนต์ด้วยโภชนะห้าอย่างไอ้คำว่าโภชนะห้าเนี่ยผม ถือเอาง่ายๆว่ารับนิมนต์แล้วจะไปในที่อื่นนอกจากที่นิมนต์นั้น หมายความมันจะเลี่ยงไปไม่ยอมไปตามกิจนิมนต์ ในเวลาก่อนฉันก็ดีฉันแล้วก็ดี ต้องลาภิกษุในวัดนั้นก่อนจึงจะไปได้ ถ้าไม่ลาก่อนเที่ยวไปต้องอาบัติปาจิตตีย์ สอง ถ้าเขาปวารณาด้วยปัจจัยสี่ เพียงสี่เดือนพึงขอเขาได้เพียงกำหนดนั้นเท่านั้น ถ้าขอให้เกินกำหนดนั้นไปต้องอาบัติปาจิตตีย์เว้นไว้แต่เขาปวารณาอีก หรือว่าปวารณาเป็นนิจ ความจริงนี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องจะมีอะไรเว้น เท่าเขาปวารณาไว้กำหนดเท่าใดเราเป็นพระก็ต้องขอเขาช่วงเวลาเท่านั้น ถ้าว่าขอมากเกินไปก็ไม่ใช่พระมันกลายเป็นขอทาน มันจะดีหรือ สิกขาบทนี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่ต้องอธิบาย สิกขาบทที่แปดไปดูกระบวนทัพภิกษุไปดูกระบวนทัพที่เขายกไปเพื่อจะรบกันต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีเหตุ เหตุก็คือว่าอย่างสมัยสงครามอินโดจีน เวลาเขาจะเคลื่อนกระบวนทัพเขานิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์ นิมนต์พระไปประพรมน้ำมนต์อันนี้มีเหตุที่เขานิมนต์ไปไม่ใช่ไปดูอันนี้ไม่เป็นไร เก้าถ้าเหตุที่ต้องไปมีอยู่เพิ่งอยู่ในกองทัพนั้นได้เพียงสามวัน ถ้าอยู่เกินกำหนดนั้นไปต้องปาจิตตีย์อันนี้ก็ ไม่มีอะไรหนักนะครับ สิบเวลาที่อยู่ในกองทัพ ตามกำหนดนั้นถ้าไปดูเขา รบกันก็ดี ให้ดูเขาตรวจพลก็ดี ดูเขาจัดขบวนทัพก็ดีดูหมู่เสนาที่จัดขบวนทัพแล้วก็ดีต้องปาจิตตีย์ นี่หมายความว่าถ้าอยู่ก็อยู่เฉยๆเวลาเขาจัดการเพื่อจะรบกัน เราก็ไม่ไปยุ่งกับเขา เพราะว่าเป็นเรื่องของเขาเรื่องการรบราฆ่าฟันเป็นเรื่องฆราวาสไม่ใช่เรื่องของพระ ถ้าจะไปเพื่อเป็นการเจริญศรัทธา ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เขานิมนต์ ต่อไปก็เป็นสุราปานวรรคที่หกมีสิบสิกขาบท ท่านกล่าวว่าภิกษุดื่มน้ำเมาต้องอาบัติปาจิตตีย์การดื่มน้ำเมานี่หมายว่ามีเจตนาดื่มแต่รู้ว่าเป็นน้ำเมา น้ำเมานี่แบ่งเป็นสองประเภทสุราคือของที่กลั่นแล้วไม่ไรของที่หมักดองยังไม่ได้กลั่น นี่ถ้าหากว่ามีอาหารก็ดีมียาก็ดีที่เขาเขาเจือปนไปด้วยแอลกอฮอล์ อันนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าต้องไม่มีรสและไม่มีกลิ่นสุราและไม่ไร ถ้ายาปลายังปรากฏรสปรากฏกลิ่นต้องอาบัติตามสิกขาบทนี้ สองภิกษุจี้ภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีย์คำว่าจี้ในจี้เล่น นะจี้เพื่อความสนุกสนาน สามภิกษุว่ายน้ำเล่นต้องอาบัติปาจิตตีย์เว้นไว้แต่ตกน้ำหรือว่ามีความจำเป็นต้องข้ามคลอง ลงไปในน้ำลึกต้องว่ายอันนี้ไม่เป็นไรท่านกล่าวว่าเฉพาะว่ายเล่น สี่ภิกษุแสดงความไม่เอื้อเฟื้อในพระวินัยต้องปาจิตตีย์ การไม่เอื้อเฟื้อในพระวินัยนี่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเดรัจฉี ปาจิตตีย์ตัวนี้ก็คงจะลงอเวจีมหานรก การไม่เอื้อเฟื้อในวินัยนี่คำว่าสมมติสงฆ์ไม่มีแล้วจะว่าแต่คำว่าเป็นพระเป็นสงฆ์เลย เป็นอันว่าทำตัวเป็นฆราวาสชัดแต่ว่าเป็นผู้หลอกลวงชาวบ้าน ห้าภิกษุหลอน ให้ ภิกษุหลอนภิกษุอื่นให้กลัวผีต้องอาบัติปาจิตตีย์ อันนี้อย่าเล่นกันนะก็เป็นของไม่ยาก ที่เข้าใจชัดผมก็ไม่อธิบาย หกภิกษุไม่เป็นไข้ ติดไฟให้เป็นเปลวเองก็ดี ใช้คนอื่นติดก็ดีเพื่อจะผิงต้องอาบัติปาจิตตีย์ ติดเพื่อเหตุอื่นไม่เป็นอาบัติ นี่เอาเฉพาะเวลาที่จะผิงเวลาหนาวเท่านั้นติดให้เป็นเปลวเป็นเพลิงลุกขึ้น ก็เกรงอันตรายอย่าพึงไหม้วัดไหม้วา แต่ติดเพื่อเหตุอื่นก็หมายถึงว่าหุงหุงต้มอาหารหรือต้มน้ำต้มท่าอันนี้คงไม่เป็นอาบัติตามนี้ เจ็ดภิกษุอยู่มัชฌิมประเทศคือประเทศส่วนกลางที่มีความเจริญ ท่านบอกว่าคือจังหวัดกลางแห่งประเทศอินเดีย สิบห้าวันจึงอาบน้ำได้หนหนึ่ง ถ้ายังไม่ถึงสิบห้าวันอาบน้ำต้องอาบัติปาจิตตีย์ นี่ก็อินเดียนี่เขามีที่มันกันดารมากเรื่องน้ำนี่บางทีนี่ผ้าเขาเล่นสงกรานต์กันผมเคยไป เล่นสงกรานต์แล้วก็เก็บโดยไม่ต้องซักน้ำกันเพราะเขาหาน้ำกันยาก เวลาที่ผมไปไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้ายังอยู่ด้วยซ้ำมันเจริญมากแล้วคนไปเอาเอาน้ำมากินเนี่ยเดินทางเป็นกิโลกิโล ใช้หม้อเทินบนหัว เป็นอันว่าบางบ้านสำหรับคนที่หาน้ำมากินมาใช้มีหน้าที่เฉพาะ ไม่ต้องทำงานอื่นเพราะแดงไปเอาน้ำมันไกลมากแล้วก็ต้องใช้กันแบบประหยัด ในการที่อยู่ในกลางใจของประเทศที่มีความเจริญท่านบอกว่าสิบห้าวันต้องอาบน้ำครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่ถึงสิบห้าวันอาบน้ำต้องปรับอาบัติปาจิตตีย์ ท่านบอกท่านบอกว่าเว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็น แต่ในปัจจันตประเทศเช่นประเทศของเรา อาบน้ำได้เป็นนิดไม่เป็นอาบัติเพราะน้ำมันเยอะ นี่ก็ไม่ยาก เกี่ยวกับการฝืดเคืองของน้ำใช้มากไปมันก็ไปยุ่งคนอื่นเขาไม่ได้กินไม่ได้ใช้ แปดภิกษุได้จีวรใหม่มาต้องทำบิณฑุด้วยสีสามอย่าง คือสีเขียวสีครามสีโครนสีดำคร่ำคือเขียวครามโครนดำคร่ำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน จึงจะนุ่งได้ถ้าไม่ทำพิทุก่อนนุ่งห่มต้องปาจิตตี ทำพิทุนี่มีความประสงค์สองอย่างคือทำเป็นเครื่องหมาย เพื่อการจดจำหรือว่าทำไว้เพื่อ ใช้เพื่อให้มันมันมันสวยน้อยลงไปนะเอาสีเข้าไปแตะเสีย แต่เป็นทูตตอนสมัยหลังเราใช้วงกลมในอนุวาต สำหรับผมไม่แน่ผมจิ้มมันส่งไม่ว่าที่ไหน เพราะมันเป็นเครื่องหมายไอ้พินทุนี่ก็แปลว่าเครื่องหมายกันผ้าซ้ำกัน ก็ภิกษุวิกัปจีวรกับภิกษุ หรือสมณเณรแล้วผู้รับยังไม่ได้ถอนนุ่งห่มจีวรนั้นต้องปาจิตตี คำวิกัปนี่จีวรหรือผ้ามันเกิน ในเมื่อผ้ามันเกินก็ต้องวิกัปไว้เป็นของสองเจ้าของเอาไว้เป็นส่วนกลาง เวลาเรานำจะมาใช้เราจะมาใช้ก็ต้องบอกคนคู่วิกัปคือนั่นหมายความมาทำเป็นเจ้าของร่วมกันสองเจ้าของ ถ้ามีความจำเป็นจะต้องมาใช้ก็ต้องบอกต้องบอกว่าไอ้ผ้าผมไม่ขาดเสียแล้วนะครับ มีความจำเป็นพอผมขอเอาผ้านี้มาใช้ ถ้าท่านคนนั้นอนุญาตบอกว่าใช้ได้ขอรับ นี่ก็ใช้ได้ไม่ต้องไปว่าสุนาตุเมพันเตอะไรก็ได้มันไม่มีความจำเป็น ว่ากันแบบไทยๆก็พอ สิบภิกษุซ่อนบริขารคือบาตรจีวรผ้าปูนั่งกล่องเข็ม ประคตเอวหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ของภิกษุอื่น โดยคิดว่าจะล้อเล่นต้องเป็นอาบัติปาจิตตี อันนี้ก็หมายว่าเล่นอย่างเด็กๆไม่ใช่สภาพของเป็นพระไม่ใช่จริยาของพระที่จะพึงทำกัน สร้างความลำบากให้แก่บุคคลอื่นเป็นการไม่สมควร ในต่อไปก็เป็นสัปปานวรรควรรคที่เจ็ดมีสิบสิกขาบท ภิกษุแกล้งฆ่าสัตว์เดรัจฉานต้องปาจิตตีนี่หมายถึงว่าคำว่าแกล้งคือมีเจตนาเพื่อจะฆ่า รู้แล้วว่ามันเป็นสัตว์เห็นแล้วตั้งใจทำลายมัน แกล้งฆ่าสัตว์เดรัจฉานเป็นอาบัติปาจิตตีอันนี้ก็อเวจีที่ครับสบายนะ อย่าไปทำนะ ทำก็ดูเปรตดูพระเนี่ยตัวอย่างเรามีแล้วข้างต้น เราเป็นพระ ทรงจิตเป็นว่านิพพานัสสะเสสัจฉิกิริยายะเอตังกาสามังเขตวา แปลว่าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพานและฆ่าสัตว์ แล้วก็ทำให้แจ้งนรกเลย ชาวบ้านเขาฆ่าสัตว์เข้าลงนรกเราฆ่าสัตว์ไปสวรรค์นี่ชาวบ้านก็บวชพระกันหมดมาฆ่าสัตว์กัน เป็นอันว่าถ้าเราฆ่าสัตว์ก็แสดงว่าศีลห้าไม่มีแล้วศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดมันจะมีได้ยังไง สองภิกษุรู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์บริโภคน้ำนั้นต้องปาจิตตี นี่ก็เกรงว่าตัวสัตว์นี่มันจะตายที่น้ำตัวสัตว์ก็เอาไปปล่อยซะ หมดเรื่องกัน สามภิกษุรู้อยู่ว่าอธิกรณ์นี้สงฆ์ทำแล้วโดยชอบ เลิกถอนเสียกลับทำใหม่ต้องปาจิตตี คำว่าอธิกรณ์หมายถึงคดีที่เกิดขึ้นระหว่างสงฆ์ต่อสงฆ์ ในนี้ผมสลดใจจริงๆที่พระที่หาเรื่องให้มีอธิกรณ์เกิดขึ้น เรียกว่าทะเลาะวิวาทกัน ผมว่าท่านผู้หาเรื่องนั้นไม่ใช่พระ พระแปลผู้ประเสริฐ มีจรณะสิบห้าครบ มีบารมีสิบครบ นี่ก็ละนิวรณ์ห้า ทรงพรหมวิหารสี่ มีอิทธิบาทสี่ แล้วก็มีคำปฏิญาณว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังเขตวา ข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน แต่ยังหาเรื่องหาราวทะเลาะกันพวกนี้ไม่ใช่พระหรอกครับเป็นพวกถ้าพระก็พระประเภทเทวทัต มีสันดานหยาบพระพุทธเจ้าคงจะถือว่าเป็นเดรัจฉีคนนอกพระศาสนาอันนี้อเวจีเป็นที่ไป เขาเป็นผู้ไปอเวจีแน่นอนครับ เนื้อสี่ภิกษุรู้อยู่แกล้งปกปิดอาบัติชั่ว หยาบของภิกษุอื่นต้องอาบัติปาจิตตี นี่หมายความว่าเพื่อนภิกษุด้วยกันมีอาบัติชั่วหยาบอาบัติสังฆาทิเศษหรือว่าอาบัติปาราชิก รู้อยู่แล้วแกล้งปกปิดต่อสงฆ์ ท่านผู้นั้นเป็นอาบัติปาจิตตี แม่ผมคิดว่า ควรจะบอกว่าท่านผู้นั้นไม่ใช่พระในพุทธศาสนาแล้วดีกว่า เพราะไอ้การปกปิดก็หมายถึงว่าร่วมกันกระทำชั่วนั่นเองหรือว่าสนับสนุนคนชั่ว ข้อห้าภิกษุรู้อยู่ เป็นอุปัชฌายะอุปสมบทกุลบุตรผู้มีอายุหย่อนกว่ายี่สิบปีเป็นอาบัติปาจิตตี ผู้มีอายุหย่อนกว่ายี่สิบปีนี่บวชแล้วไม่เป็นพระบวชแล้วเป็นเณร บาป ไปนั่งร่วมกับพระนั่งร่วมกับเณร นั่งกินร่วมกันท่านก็ในฐานะที่เป็นฆราวาสเนี่ย หรือว่าเป็นเณร ไปร่วมกับพระมันก็ขาดจากสรณาคมก็เสร็จลงนรกกันไป ถ้าพระที่เป็นอุปัชฌาย์เป็นอุปัชฌาย์แบบนี้แล้วก็ผมว่าอเวจีบรรทุกไม่ไหว บรรทุกทั้งอุปัชฌาย์ด้วยบรรทุกทั้งผู้ถูกอุปสมบทด้วย เพราะว่าท่านผู้นั้นไม่ใช่พระแล้วแล้วก็ไปนั่งร่วมกินร่วมนอนกับพระมันก็แย่ โทษหนักมาก หกภิกษุรู้อยู่ชวนพ่อค้าผู้ซ่อนภาษีเดินทางด้วยกัน แม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตี ของที่เขาจะหนีภาษี เพื่อซุกซ่อนภาษีไม่เก็บภาษี แต่รู้อยู่ว่าถ้าพระไปด้วยเขาไม่ตรวจภาษี เอาพระเป็นฉากบังหน้า อย่างนี้ เอ๊ เป็นอาบัติปาจิตตีย์อันนี้ผมว่าลงนรกครับ ถ้าผมนะปรับว่าท่านผู้นั้นไม่ใช่พระ เพราะว่าร่วมป้องกันผู้ร้ายที่ไม่เสียภาษีเป็นการผิดทั้งวินัยทั้งกฎหมาย แต่นี่ก็ยังมีข่าวดีอยู่ เขาบอกเมื่อเร็วๆนี้ครับวันนี้วันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ เมื่อตอนปลายเดือนนี้ได้ยินข่าวว่ามีพระท่านหนึ่งมียศเสียด้วย สั่งคนที่ไปประเทศญี่ปุ่น บอกว่าเขาถวายเครื่องปรับอากาศไว้ ช่วยนำหลบภาษีให้ทีเถอะ เอามาแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษี ถ้าประเภทนี้ท่านเป็นอาบัติปราชิกเลยถ้าเขานำมา อันนี้อย่าช่วยกันทำนะครับ ให้มีความเข้าใจไว้ด้วย เรื่องการหลบภาษีนี่อย่าไปยุ่งกับเขา แต่ว่าของที่เขามาถวายไว้ก็ดี เขามาขายให้ก็ดีที่เรามีความจำเป็น แต่เมื่อเอิญของนั้นเป็นของหนีภาษีถ้าเราไม่รู้อยู่นี่ไม่เป็นไร แต่บังเอิญเมื่อเจ้าหน้าที่ภาษีเขารู้เข้าเขามาขอเก็บภาษีอันนี้ต้องเสียให้เขานะครับ จะไปบอกว่าอาตมาไม่รู้มาก่อนแล้วก็ไม่ยอมเสียไม่ได้ ยังไงยังไงเราก็ทำใจเราให้เป็นพระดีกว่ากันอเวจีมหานรกไว้ เจ็ดภิกษุชวนผู้หญิงเดินทางด้วยกัน แม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตี นี่หมายความว่าเดินไปเฉพาะสองต่อสองนะหนึ่งต่อหนึ่งนะอย่าไปเอาสองต่อสองถ้าสองต่อสองนะไม่เป็นอาบัติ ถ้าหากว่าไปเป็นขบวนไม่เป็นไร ผมขอแก้ไว้ให้เลย ไปเป็นขบวนใหญ่ยังไปทอดกฐินทอดผ้าป่าเดินทางไปไหนมีพระห้าองค์หกองค์สิบองค์มีพ่อมีผู้หญิงเก้าคนสิบคน อันนี้มันไม่เป็นไรหรอกครับ นี่เราต้องหมายความไปเฉพาะกันมันน่าเกลียด เขาจะหาว่าเดินควงกันแบบหนุ่มสาว แปดภิกษุกล่าวคัดค้านพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรมคือหมายความว่าสงฆ์สวดประกาศข้อความนั้นจบต้องปาจิตตี ปาจิตตีตัวนี้คนคัดค้านก็หมายถึงว่าคนไม่ยอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่เป็นพระ กินกับพระนอนกับพระบิณฑบาตรับของที่เกณฑ์อย่างพระลงอเวจีครับ ก็แบบท่านกปีลับ มัจฉานั่นแหละ นั่นนะไอ้ตัวนี้เนี่ยคัดค้านพระธรรมวินัยลงอเวจีแล้วกลับขึ้นมาก็เลียงลงอเวจีใหม่ อันนี้ก็สมควรแล้วครับ ก็ภิกษุคบภิกษุเช่นนั้นร่วมกินก็ดีร่วมนอนก็ดี ต้องอาบัติปาจิตตีย์ก็เช่นเดียวกันกับท่านโกกาลิกะที่คบกับท่านพระเทวทัต ท่านพระเทวทัตไปอเวจีท่านโกกาลิกะก็เป็นอเวจี นี่พระองค์ใดได้คบ ถ้าพระผู้คัดค้านพระธรรมวินัย ท่านพระองค์นั้นท่านลงอเวจีแล้วท่านท่านองค์นี้ก็ไปด้วย สิบภิกษุเกลี้ยกล่อมสมณเณรที่ภิกษุให้จิบหายแล้ว เพราะโทษที่กล่าวคัดค้านพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ให้เป็นผู้อุปถากก็ดีให้ร่วมกินก็ดีให้ร่วมนอนก็ดีต้องปาจิตตี เออปาจิตตีตัวนี้นี่ ผมก็ว่าไปอเวจีเหมือนกัน ท่านจะสงสัยว่าทำไมตัดสินใจก็ลงอเวจีเสียเรื่อย ก็เพราะว่าผมเห็นพระมาแล้วที่ครับว่าทำอะไรซึ่งมันไม่ควรจะไปอเวจีชาวบ้านเขาไม่ไปนะท่านลง นี่สมัยที่ผมตายเนี่ยผมเห็นมาแล้วตายหลังจากตายแล้วกับผมไปหาลุงลุงแกก็ชี้ให้ดู ผมก็รู้นี่พระทำปูยี่ปูยำเล็กๆน้อยๆน่าจะหมดกันไปแต่เปล่าลงอเวจีป๋อม นี่มาสาธรรมิกะ วรรคที่แปดมีสิบสองที่ขาบท หนึ่งภิกษุประพฤติอนาจาร ภิกษุอื่นเตือน พูดผัดเพี้ยนว่า ไม่ได้ถามท่านผู้รู้ก่อน ข้าพเจ้าจักไม่ไม่ศึกษา จักไม่ศึกษาในสิกขาบทนี้ต้องปาจิตตี เขาเตือนคนเตือนเขาต้องรู้เขาไม่รู้แล้วเขาจะมานั่งเตือนทำไม แบบนี้ก็ไม่ใช่พระ ท่านบอกว่าธรรมดาของผู้ศึกษา ถ้ายังไม่รู้สิ่งใดควรจะรู้สิ่งนั้น ควรไต่ถามบุคคลอื่นก่อนอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบาย มันด้าน ใจมันด้านมากไปเสียแล้ว ไม่เป็นการสมควร เพราะว่าระบบใจด้านประเภทนี้ยังไงยังไงก็เอาดีกันไม่ได้ อืม นี่น่ากลัวจะไปไม่ได้กี่สิกขาบท เพราะว่านาฬิกาหล่นปุ๊บไปเลยไม่รู้เวลาเท่าไหร่ สองภิกษุ อื่นท่องปาฏิโมกข์อยู่ภิกษุก็แกล้งพูดให้เธอ คลายอุตสาหะต้องอาบัติปาจิตตีย์ คำว่าท่องปาฏิโมกข์ในที่นี้ก็หมายความว่า ท่องพระวินัยเวลานี้ถ้าเขาท่องนวโกวาทก็ต้องถือว่าท่องปาฏิโมกข์เขาเป็นพระวินัย สำหรับวันนี้ ผมก็ไม่อยากจะรบกวนเวลามากนัก เพราะว่าดูนาฬิกานาฬิกากระโดดปุ๊บลงไปข้างล่าง เลยไม่รู้เวลาเท่าไหร่แน่ นี่ก่อนที่จะ ว่ากันเสียหมดเวลาเราก็มาคุยกันสักนิดดีกว่า ในฐานะที่เราเป็นนักพรหมจรรย์ด้วยกัน นักพรหมจรรย์เนี่ยต้องทรงความเป็นพรหมจรรย์คำว่าพรหมจรรย์แปลว่ามีความประพฤติอย่างประเสริฐ เราควรจะทรงอะไรกันบ้าง หนึ่งนิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังเกตวา เรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ศีลสมาธิปัญญา ต้องทรงอยู่ และบริการที่สองจรณะสิบห้าต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน นี่เตือนกันอยู่ทุกวันและอย่ามาบอกว่าลืมจะบอกว่าเผลอผู้ที่ใจซามนะ พยายามระมัดระวังปรับปรุงใจเสียบ้างมีอาการทะนงมีอาการถือว่าตัวเป็นผู้วิเศษเนี่ย และบารมีสิบรายการทรงกำลังใจให้ครบถ้วน แล้วก็ พรหมวิหารสี่ นิวรณ์ห้ารายการนี้ต้องทำลายไปอคติห้ารายการนี้ต้องทำลายไป ในอิทธิบาทสี่ทรงกำลังใจให้ครบถ้วนเท่านี้ก็คำว่าชั่วไม่มีในสำนักของเรา เอาล่ะสำหรับการรับฟังพระวินัยวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจทรงพระวินัยไว้ให้เป็นปกติ อย่าใช้คำว่าไม่รู้และแม้แต่กิริยาใดๆก็ตาม อย่าทำให้พลาดพลั้งขึ้นมาจะใช้คำว่าไม่รู้คำว่าให้อภัยสำหรับผู้ละเมิดวินัยไม่มีในสถานที่นี้